พี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอาปีสบายดีในหลวง
อ่า สวัสดีพี่น้อง
โอ้มื้อนี้เอาปีมายัง
มาถูกเล็กตะปู
โอ้ มาทุบเล็กตะปูสบายดีได้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีเป็นทางการมื้อนี้เนาะเฮาก็สิพากันมาปรับปรุงคอกไก่พี่น้องอันเป็นอันคอกไก่ง่วงเนาะท็อปเพราะว่าไก่ง่วงเฮาน่ะบ่ได้สิบเอ็ดโตแล้วเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพากันมาแปลงคอกไก่แล้วก็
ถูกกระเด้อ
แปลงบอนให้ไก่น้อยอยู่เลยพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเฮาก็ต้องไต่ดอกไผ่เนาะ ไต่ดอกไผ่ให้ไก่อาศัยว่ามันจังอบอุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยมื้อนี้ สองโตป่วนก็สิมาซอยเวียกได้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องว่าจะเพิ่นสิมาซอยเวียกหรือสิมาสอสะดอร้ายกลัวเนาะมาสอแม่บ่จ๊ะ
ชาดา อะไรบ้างก็คือไทยมือเล่น
เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเลยพี่น้อง
เนี่ยเด้ เพชรตัวดีแหละเด้
เอาว่าทำไมสิว่าเป็นเนาะ
สบายดี มือมือนี้น้องปีเพิ่นกำลังตอกท่านนี้แหละนะตอกท่านนี้แหละแล้วก็ตอกแกงๆน้ำแล้วก็ สู้เขาสองคนน่ะสิมาเฮ็ด ขอไก่ ขอไก่นี่แหละนะ ถ้า ถ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็เอา ไก่น้อย ไก่ง่วงน้อยกับไก่ยังเนาะไก่ง่วงน้อย
ไก่ง่วงหน่อยก็ไก่ลาด
ไก่ง่วงน้อยกับไก่ล้า แล้วก็ไก่ม่วง
เอาละค่ะปีให้อยู่เอาอย่าสอนแม่
แล้วก็วันนี้อีก เฮ็ดเฮ็ดกับไก่สิแหละเลย
บ่ได้ลูกสิบ่แล้วอยู่เดี๋ยวว่า อ้าออปปีดูขนาดพี่น้องผู้ สองไอ้น้องมาซอยเวียก <laughs> นี่เนาะมื้อนี้เฮาก็สิมา ปรับปรุงคอกไก่ตัวนี้เลยพี่น้อง คอกไก่ สิป้าไว้ใส่ไก่น้อยเนาะไว้อนุบาลไก่น้อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วเนาะเฮาก็สิต่อหลอดไผ่มาให้ไก่ง่วงเนาะไก่ง่วงแล้วก็ไก่ลาดตัวน้อย
ไก่ง่วงหน่อยนะ ไก่ง่วงหน่อยก็มีนะ
อาศัยว่ามันจังอบอุ่นพี่น้องแน่ คอกไก่ก็หกๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันได้เมียนเนาะ มาอยู่มาหยาได้น้อยหนึ่ง
ท่านแหละพี่น้องอ่ะ
ป้าออปปีเฮ็ดหยังเนี่ยออปปี
ตอกตะปู
ตอกตะปูใส่เบิ่งแน่ ปูออปปีตอกตะปูอยู่ได้นี่ได้เก่งอะลีบ่
ครบแล้วเอาปิดเอาเลย นี่ข้อแล้วก็เลย นี
น้องท็อปพามาเบิ่งขอกไก่ได้พี่น้องขอกไก่ล้างบ้านเนาะ
่ นี่พี่นางว่างข้ามเลยนะพี่นาง
นี่ตัวนี้กะไก่กัน กำลังผักอยู่พี่น้องนี่
พี่นางว่างข้ามข้ามแล้วนี่นี่นี่
ใช่สุใช่ โอ้ต่อเก่งอะลี
แม่ เข้าไอ้ก็ตับ มดจับอย่างนี้สิทุบเอง เจ้าแม่บริโตแม่หมออยากจับแล้วแม่
นี่เห็นบอกตะปู
บริโตแล้ววะ
อีต้นอยู่แต่ว่าตอนนี้แม่เฮ็ดเวียกอยู่ลูก
ข้าตอกนี้ตะปูแม่ทานตอกนี้ตะปูจะหายข้างด้วย บ้า
โอ้แม่เฮ็ดแล้วเมื่อไหร่จะเป็นต่อจะสิโอ้เอาเต็งของนี่ ให้โทรศัพท์ไปเบิ่งให้ แต่ตอนนั้นยังบ่สอน
นี่แล้วล่ะ ไม่ต้องมีแรกสู้มาได้แค่แรกก็หรอกอ่ะ
แล้วมาเป็นหลวงนะ คือมันรู้จักมันรู้จักเป็นหยังเลย
เออเอา
ป้าได้หน่อยมาสอได้พี่น้องมึงเนี่ย น้องอัปปีมาสอแม่แล้วตอนนี้
สักแมวสักโอ้ยจะได้ตัวห่างห่าง
ดึงออกได้ไหมฮะ เออ แล้วบ้างโต๊ะได้เลย เออแต่ว่ามันบานนี่เลย
มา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  นี่พี่ ตัวตัวนี้มันก็เป็นไม้แป้น ดึงพับดึงออกมามันเป็นไม้แป้นพ่อตู้
เออไม่เป็นประตูเนาะ
พ่อตู้ไม้แป้นดึงออกมาแล้วมันเป็นพ่อตู้ไม้แป้น เด้ออกมาละเออวู้เราเออเก่งดี ได้บ่แม่
น้องเก่งดีบ้างเนี่ย
ไม่ได้บ่แม่
โอ้โหจะได้โต๊ะได้พี่เอ้ยเขามานั่นมึงเลย
น้องท็อปไม่ได้บ่ น้องท็อปไหนเฮ็ดบ่เป็นได้น้องท็อปนะ
ได้นะ โอ้ยมันก็บ่เฮ็ดเป็นมันก็บ่ได้สอนเอ้ย
แม่แม่อยากสูบ แม่สูบแล้วแล้วสิสูบน่ะ เป็นแล้วเนาะ เออ เจ็บแล้วเนาะ อันนี้ก็นั่งอยู่นี่เนาะพี่น้อง นั่งอยู่นี่เบิดเบิด
ยังไงจะกระโต๊ะได้หนูเอ้ย
หาที่มานั่งกันไป
ยามายับไปจนกระโต๊ะแล้วมันแทงใส่กระหมี่แล้วลูกว่า
มันก็แต่งจะก็มี
โอ้ยเจ็บเลยโอ้ยยับไปยับไปคนเก่ง
นี่ค่ะเลือดออกแบบมีพวกคน ตาขาวสวย สาวสวดท้องตัวเองก็ตายเลือดออกเอ้าเฮ้ยมีดมีดพวกคนมันก็ใส่ได้คือกันคือกันเนี่ยพี่ นึกสวดท้องตัวเองมันช่างของท้องก็ตายเดี๋ยวแม่ที่ออกไปนะ พี่น้องมึงว่า เฮา เฮาตัดใหม่ตัวนี้นะพวกคนเลย
เดี๋ยวเรา
เฮ็ดไก่สิแล้วแล้ว แม่นะเฮ็ดไก่สิแล้วแล้ว
ทอบย้ายไว้เด้อมาซอยเด้อ ทอบย้ายไว้ทอบเฮ็ดซอย ให้เอาปีเฮ็ดซอยน้ำ
แล้วหลวงพ่อสีผ้าไปบังไก่แล้ว บังไก่ไม่จักโต หนึ่งสองสามสี่ พ่อสีนับด้วยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อืม ตัวตัวนี้ตัวนี้มันก็เป็นไก่ละไก่ผักไข่ละ ไก่ผักไข่ลองสิพาเหมือนมาเบิ่งเดินดิไก่ผักไข่ ไก่ผักไข่เนาะ อันนี้เนาะอันนี้เนาะอันนี้เนาะไก่ผักไข่เนาะ
อ่าพี่น้องคอกไก่เฮามื้อนี้เนาะ กำลังสำเร็จไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนี่ ให้เบิ่งหน้าตาก่อน ใส่เวลาเฮ็ดมื้อนี้ก็ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนฮอด สาม สี่โมงแลงเลยพี่น้องนี่เนาะ เฮ็ดคนเดียวสะดอนก็ตอกเลยตะปูก็บ่เป็นบ่ได้บาดตอกได้ตอกบ่ได้มันก็เลยยุ่งยากแน่เฮ็ดนี่ เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณสองห้องพี่น้องทั้งลุมนี่เนาะ อันนี้ก็มีอยู่สองชั้นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือชั้นเทิงตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือชั้นลุมเด้พี่น้องนี่เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือชั้นลุม เอาไว้ใส่ไก่ใส่ไก่ใส่ไก่เป็ด ไก่ง่วงเพราะว่าคอกเฮามันก็ยาวอยู่พี่น้องนี่เนาะตัวนี้ก็สิไว้ใส่ไก่ง่วง ให้ไก่ง่วงนอนอยู่โซนนี้ มื้อนี้ก็มีหลานสาวมาซอยจิ๊บ นกกระจิบหน่อยพี่น้อง จิ๊บมาซอยเฮ็ดเวียงอ้าว นี่ ก็สิลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้เด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซองสะดอนเด้อพี่น้องแล้วก็ขอบใจพี่น้องทุกคนเนาะที่เขามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจ ตลอดมานะพี่น้องเนาะลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีบัดนี้